สวัสดีค่ะ กลุ่มที่ 4 จะมานำเสนอเรื่องไม้จากการสังเคราะห์ค่ะ
ไม้เทียมหรือไม้สังเคราะห์เป็นวัสดุที่ทำเลียนแบบให้เหมือนไม้ ทั้งรูปร่าง สีสัน หรือมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับไม้ เพื่อให้สามารถใช้งานทดแทนไม้จริงในรูปแบบต่างๆได้ โดยไม้เทียมเป็นวัสดุสังเคราะห์ เกิดจากการนำวัสดุอื่นมาผสมกับไม้ และสารเคมีบางชนิด จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติ และสามารถใช้งานได้เหมือนหรือใกล้เคียงกับไม้จริง เช่น เกล็ดไม้ ชิ้นไม้ขนาดเล็ก ผงไม้ เส้นใยเป็นส่วนผสมร่วมกับวัสดุประเภทอื่นๆ โดยวัสดุที่เกิดขึ้นจะเรียกว่า วัสดุประกอบ ซึ่งใช้ผลิตเป็นไม้สังเคราะห์ประเภทต่างๆ ชนิดของไม้เทียม ไม้เทียมหรือไม้สังเคราะห์ที่ผลิตขึ้นมาทดแทนไม้ในประเทศไทย หลักๆแบ่งออกเป็น 4 ชนิด ได้แก่ 1. ไม้เทียมไฟเบอร์ซีเมนต์ 2. ไม้เทียมพลาสติก 3. ไม้อัดซีเมนต์ 4. แผ่นใยไม้อัดความหนาแน่นปานกลาง หรือ MDF 1. ไม้เทียมไฟเบอร์ซีเมนต์ ผลิตจากเซลนใยเซลลูโลส ปูนซีเมนต์ ปอร์ตแลนด์ และซิลิกาความบริสุทธิ์สูง นำมาผ่านกระบวนการอัดขึ้นรูป 2. ไม้เทียมพลาสติก หรือ WPC เป็นวัสดุที่มีส่วนผสมของผงไม้และพลาสติก ทำให้ไม้ WPC มีคุณสมบัติของไม้และพลาสติกอยู่รวมกัน คือ ดีไซน์สวยงามของไม้และความเหนียวทนทานของพลาสติก ซึ่งคุณสมบัติไม้ WPC จะมีมากน้อยมากแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับสัดส่วนของผงไม้และพลาสติกที่นำมาผสมรวมกัน
3. ไม้อัดซีเมนต์ ผลิตโดยการนำไม้ปลูกโตเร็วที่ถูกเก็บไว้จนได้อายุมาสกัดย่อยเป็นชิ้นเล็กละเอียด ผสมกับซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วจึงนำมาขึ้นรูปด้วยกรรมวิธีพิเศษ โดยให้ส่วนผสมละเอียดอยู่บนผิวหน้า ส่วนผสมหยาบอยู่กลางแผ่น และประสานกันให้ความแข็งแรง 4. แผ่นใยไม้อัดความหนาแน่นปานกลาง หรือ MDF คือการนำเอาเศษขี้เลื่อยของไม้ยางพารามาบดอัดผ่านกระบวนการอัดไม้ด้วยเครื่องบดอัดไม้เฉพาะที่มีแรงอัดสูง พร้อมกับความร้อนด้วยเครื่องจักรเฉพาะทาง ด้วยกระบวนการผลิตที่มีความละเอียด ทำให้เนื้อไม้มีความหนาแน่นละเอียด ผิวเนียนมากกว่าไม้ปาร์ติเคิล ไม้เทียมไฟเบอร์ซีเมนต์ แบ่งออกเป็นสองแบบ คือ แบบเส้นใยยาว และแบบเส้นใยสั้น โดยรูปแบบ หน้าตัด ความแข็งแรงทนทาน และอายุการใช้งานนั้นขึ้นอยู่กับกระบวนการผลิต ซึ่งวัสดุประเภทนี้สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ประเภทที่มีส่วนผสมของไม้จริง หรือไฟเบอร์ และประเภทที่ไม่มีส่วนผสมของไม้จริงเลย เช่น ไม้พื้น ไม้ระแนง ไม้บัว ไม้อเนกประสงค์ ไม้สังเคราะห์พลาสติก มีการนำเอาพลาสติก 3 ชนิดมาผสมกับผงไม้ คือ 1. โพลีอีทิลีน หรือ PE 2. โพลีโพรพิลีน หรือ PP 3. โพลีไวนิลคลอไรด์ หรือ PVC ไม้สังเคราะห์ที่มีส่วนผสมของ PVC เหมาะกับการใช้ภายในอาคารมากกว่า ส่วนไม้ที่มีส่วนผสมของ PP และ PE จะเหมาะกับการใช้ภายนอกอาคารมากกว่า เนื่องจากทนแดดแล้วก็ทนฝนได้ดี
ไม้อัดซีเมนต์ ส่วนผสมของแผ่นซีเมนต์บอร์ดประกอบด้วยปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ ซึ่งเป็นวัสดุที่แข็งแรง แต่เปราะหักง่ายหากรีดเป็นแผ่นบาง ผสมกับวัสดุอื่นที่มีความเหนียวยืดหยุ่น แล้วอัดด้วยแรงดันสูงเป็นแผ่น ทำให้ได้วัสดุที่แข็งแรงมีความยืดหยุ่นในตัว ปลวกไม่กินและทนความเปียกชื้นได้พอสมควร วัสดุที่นำมาผสมกับปูนซีเมนต์จะเป็นตัวกำหนดชนิดของซีเมนต์บอร์ด หากเป็นเส้นใยเซลลูโลสจากต้นไม้ผนวกกับทรายซิลิกา จะเรียกว่าแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ แต่ถ้าเป็นชิ้นไม้จะเรียกว่าแผ่นไม้อัดซีเมนต์ แผ่นใยไม้อัดความหนาแน่นปานกลาง ลักษณะคุณสมบัติแบ่งได้ 3 ประเภท คือ ชนิดความหนาแน่นสูง โดยมากนิยมใช้ทำพื้นอาคารบ้านเรือน นำไปปิดผิวพ่นสีให้ดูดียิ่งขึ้น ชนิดความหนาแน่นกลาง นิยมใช้ในอุตสาหกรรมตกแต่งและเฟอร์นิเจอร์ รวมทั้งงานแกะสลักได้เกือบทุกชนิด ชนิดความหนาแน่นต่ำ ปัจจุบันเริ่มมีใช้แพร่หลายทางยุโรปและอเมริกา นิยมใช้สำหรับทำเฟอร์นิเจอร์น็อกดาวน์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ